แต่แล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังทีนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่มา3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ที่2นะครับ แล้วที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จเราก็เลือกบทไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะปัจจุบันนี้ผมเลือกไพ่ที่1นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ปังมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับขอให้คุณ ปล่อยวางเรื่องความรักให้เป็นหน่อย ใจเย็นนิดนึงและมีพรหมวิหารสี่หน่อยนะครับแล้วดูคุณที่บ้างแบบมากๆพอตัวเช่นเดียวกันจ้า มาที่ดวงตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ ชุดที่2มานะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ drop ไปเยอะนิดนึงนะครับแต่ที่อยากให้ดูด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องขยันหน่อย แล้วอย่างสองต้องคิดดีทำดีพูดดีหน่อยนะครับแล้วก็มีระเบียบต่อเป้าหมายนิดนึงแล้วดวงคุณจะได้ปังเองนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่สามนะครับเป็นไงกันบ้างครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ drop ไปเยอะเลยนะครับแต่ที่อยากให้ดวงกับด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องไม่อารมณ์แรงครับ แล้วก็อย่าอารมณ์สองขั้วแล้วก็อยู่เก่งๆนะครับแล้วดวงคุณจะได้ดีเองนะจ๊ะ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าจะรีดูชุดไพ่นะครับระหว่างชุด1 2 3ไอเน้นสุดนะครับจะขออนุญาตตีไปที่ดวงไพ่ ชุดที่1เด็ดสุดนะครับว่าแต่เพื่อเป็นเซนดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อยู่ใจนะครับกดแชร์กดจะมีกันเลยการโปรดกดเปย์ของขวัญอาจารย์ได้ครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็ลูกโกกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนก็มานี้ครับเดี๋ยวละครับผมอาจารย์จีรพัชน์เจกรหมอดูมิสทิฟฟานี่ สวัสดีครับ